เป็นนักร้องนำ
โอเค
อ่ะพี่การ์ดต้องบอกว่าเป็นการหวนกลับมาในรอบเกือบ10 ปี
ครับ
วงการวายอีกครั้งเป็นไงบ้างสำหรับตัวเราเอง
ครับก็จริงๆการมารับซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้การไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะเป็นวายหรือไม่วายคือการเป็นคนที่ชอบซีรีส์อยากกลับมาเล่นซีรีส์นานแล้ว ใช่ครับซึ่งการก็ไม่ได้เล่นซีรีส์มานานมากครับก็คิดถึงมาก
กับบทบาทกับอะไรเงี้ยในเรื่องเนี้ยมันก็คือมีความแตกต่างหรืออะไรเงี้ยแล้ว
ก็แตกต่างครับก็ตอนแรกที่ได้รับบทนี้มาอ่านนะครับก็รู้สึกว่าแค่อ่านเราก็สนุกแล้วเพราะฉะนั้นเรายิ่งเรารู้สึกเราสนใจแล้วยิ่งโปรเจกต์มันเป็นโปรเจกต์ที่แบบ เคยดังที่จีนมาก่อนอะไรเงี้ยซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจครับเราก็เลย เออ
คาดหวังยังไงบ้างเพราะว่าเราก็แบบแฟนคลับที่จีนที่อะไรเงี้ยก็แบบพอปล่อยข่าวไปอะไรอย่างเงี้ย คนก็คาดหวังเลย
คาดหวัง
กดดันไหมหมายถึงว่ากดท้ายกดดันไหมสำหรับเรื่องนี้
กับตัวละครนี้ใช่ไหม กดดันไหมอะครับก็นิดนึงครับเพราะว่าซีรีส์จีนมันดังมากแล้วเขานักแสดงเขาทำไว้ดีมาก ครับก็นิดนึงครับแต่ก็คิดว่าของเรามันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับที่
ใช่
มันก็มีความคล้ายแหละแต่ว่ามันก็มีเส้นเรื่องที่อาจจะแบบว่า
ก็จะเป็น มีความของไทยนะครับ
ของไทยใช่ปรับให้เข้ากับวัฒนธรรมไทยอะไรมากขึ้นแต่คิดว่าความสนุกทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม
ในเวอร์ชันเรา ใช่
คือเนื้อหาจะไม่ได้เหมือนต้นฉบับ100%ใช่ไหมจะมาทำเป็นเวอร์ชันของไทย
ใช่ครับ มันต้นฉบับ 100% ไหมหรอ
เอ่อ
ก็เส้นเรื่องก็
เส้นเรื่องมาคิดว่า ค่อนข้างจะ100%ครับแต่ว่าพวก ซีนหรือว่าเหตุการณ์บางอย่างเราอาจจะไม่ได้เหมือนไปทุกเหตุการณ์อะไรเงี้ยใช่
ก็คือปรับให้เข้ากับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ครับ
เวอร์ชันของเราใช่ไหม
ใช่
มีมันนิดหน่อยอะฮะใช่เราก็ไปดูกัน
ใช่ดูมานิดหน่อย
เราได้คุยกันไหมเพราะว่าแบบรีเมคเนี่ยมันจะมากับความแบบว่ากระแสดราม่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่รู้กันอยู่แล้วนะใช่แบบว่ามันพอเป็นเรื่องที่รีเมคมามันก็จะมีข้อเปรียบเทียบว่าเราต้องคนเขาอาจจะคาดหวังกับหรือ ชอบกับเวอร์ชันเดิมอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำในเวอร์ชันของเราให้ดีที่สุด
แต่สำหรับตัวกันเองก็ได้อ่านบทแล้วก็รู้สึกว่าคืออย่างที่บอกครับแค่อ่านก็สนุกแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันจะออกมาดี
ใช่ เอ้ยแต่สนุกสนุกจริงครับ
ใช่ครับ
เอออ่ะอย่างตัวแม็กเนี่ยแบบมันเป็นการพลิกบทบาทของเรา
สนุกจริง
ที่มาอยู่ในเข้าสู่วงการวายอะไรเงี้ยมันยากไหม
ใช่ สำหรับแม็กยากไหมก็ยากนะครับมันก็เป็น challenge หนึ่งในชีวิตเพราะว่าแม็กก็ไม่เคยเล่นซีรีส์วายเลยแล้วก็ไม่แทบไม่รู้เลยดีกว่าว่ามันต้องแบบว่าเล่นยังไงหรือว่าทำยังไงกับแบบชายชายอะไรเงี้ยใช่แต่ว่า
อืมอืม
เราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ปรับตัวไปอะไรเงี้ยใช่
ได้ขอเคล็ดลับจาก พี่ชายไหมแบบอย่างเงี้ยพอช่วงเวิร์กช็อปกันเนี่ยว่าเออแบบการปรับอารมณ์กันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็เพิ่งบอกแม็กไปเองว่าจริงๆพี่ก็เด็กใหม่เหมือนกันเพราะ
อ่า
ว่าLove Sick เนาะที่การเล่นมาเนี่ย คือในเรื่องอ่ะก็แทบไม่ได้แบบ ใกล้ชิดหรืออะไรกอดอะไรเงี้ยไม่ม
อ่าไม่ได้มี part นั้นเยอะ
ใช่
ีเลยกับคู่ของกัสใน Love Sick ใช่เพราะฉะนั้นแล้วกัสก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เหมือนกัน
มันก็จะเหมือนเหมือนใหม่กันทั้งคู่อะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นเหมือนใหม่ทั้งคู่
อย่าง
ประมาณนั้น
อย่างพอที่เราอ่าน
เวลาเข้าฉากกันมันมีเขินๆเกรงใจ
เขินครับแล้วก็ตอนถ่ายรูปด้วยกันเนี่ยเขา
เขินเขิน
อ่า
ให้ improvise นิดนึงแล้วก็ยังไงวะ improvise ใช่เพราะว่าก็เพิ่งรู้จักกันด้วยแล้วก็ด้วยความที่วัยแล้วก็ต่างกันด้วยเนาะ
เออ
ใช่ก็ improvise ไม่ถูกอ่ะใช่ครับแต่ก็
มันก็จะมีความเขินๆกันอยู่อะไรเงี้ยใช่
ใช่ครับใช่
อย่างพอได้อ่านบทแล้วอย่างเงี้ยมันจะมีความ
พอปรับ
love scene หนักไหมเรากังวลเรื่องนี้ไหมอย่างแม็กอย่างเงี้ย
อ่าไม่รู้ว่าเรา spoil ไปได้แค่ไหนเนาะ
เออ
แต่ว่า
จริงๆแล้ว
ไม่แต่ว่าอาจจะปรับในเรื่อง
อ่าใช่
ใช่
อาจจะไม่ ต้องพูดว่าไม่ได้หนักเท่าในนิยายแล้วกันเนาะก็คืออาจจะปรับมาในช่วงอายุของพวกเราหรือว่าอายุของแม็กหรือว่าแบบเป็นช่วงอายุของเด็กมัธยมอะไรเงี้ยฮะก็อาจจะไม่แรงมากอะไรอย่างนั้นใช่ครับ
อืม
แต่มีแน่นอน
มีไหมอ่ะไม่บอกครับ
อ่า
แต่รูปที่ปล่อยออกมามันก็ฉ่ำอยู่
อ่า
รูปใช่ไหม
เอาเป็นว่า
ไม่ได้ทำอะไรนะก็แค่อยู่ห้องถอดเสื้อไม่เห็นมีอะไรเลย
อืม ใช่ ใช่ก็
แอร์เสียแอร์เสีย
เออ
แค่สองใช่
ชิวๆอะไรเงี้ยฮะใช่ก็อาจจะไม่ได้มีเรายังไม่บอกแล้วกันว่าเป็น love scene แบบไหนแต่ว่าก็คือมี scene ให้ทุกคนแบบว่าจิ้นหรือว่า service แน่นอน
เพราะเมื่อกี้พูดกับบอกว่าหลุดมาเพราะว่าไปเจอหุ่นของออกัส
อ่
เขาเลยจิ้
อ่า
า
มเลยแสดงว่ามันต้องมีโชว์เยอะอยู่ไหม
ก็คงต้องมีบ้างครับเพราะว่ามันจะมี part อุ้ยพี่จะโชว์
โชว์น้องเลย
เพราะมันจะมี part ตอนที่อยู่โรงเรียนเนาะ
ซิก
อ่า
แล้วก็ตอนที่อยู่ที่บ้าน
แพคอะ
หรือว่าตอนอยู่บ้านเดียวกันหรือห้อง
ใช
อ่า
เดียวกัน่สมมติอย่างเงี้ยตอนอยู่บ้านมันก็ผู้ชายเนาะใส่เสื้อกล้ามบ้างถอดเสื้อบ้างมันเป็นเรื่อง
มันอาจจะต้องมีแบบว่า เออ ใช่อะไรเงี้ยฮะ
ธรรมดามากๆใช่ครับ
ต้องฟิตหุ่นเพิ่มเยอะไหม
โอ้ยนี่ฟิตอยู่แล้วฮะสบาย
พยายามฟิตตลอดครับใช่ก็ยิ่งสำหรับเรื่องนี้พี่หยวนบอกว่ามีพอสมควรเราก็ตั้งใจเต็มที่ครับใช่
อย่างตัวน้องแม็กเนี่ยครับมันจะมีความ ตอนนี้เราแบบเริ่มกล้าเริ่มอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีคำว่าน้องแม็กไงคนจะติดภาพว่าเราเป็นเด็ก
โตเป็นหนุ่มแล้วตอนนี้เป็น
เออเป็นหนุ่มแล้วนะพร้อมรับบทแล้วนะอย่างนี้นะ
โตเป็นหนุ่มแล้ว
ก็ มันก็จะมีอยู่บ้างครับที่แบบว่าคนอาจจะยังติดภาพหรือว่าอาจจะมองว่าเราเออแบบยังเด็กหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ครับแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนเปิดใจดูอะไรอย่างนี้คิดว่าบทแล้วก็การแสดงของพวกเราน่าจะออกมาในแบบที่ ดูได้ทุกเพศทุกวัยครับจริงๆมันไม่ได้ แรงจนเกินไปหรือว่าอะไรขนาดนั้น
กี่ขวบกันนะ <laughs> อายุเท่าไหร่แล้วบอกว่าตอนนี้โตแล้วนะโตแล้วนะอะไรเงี้ยเออบอกว่า
ไม่บอกได้ไหมไม่บอก
ตอนนี้คือน้องแม็กไม่เด็ก
โตแล้วนะไม่ได้เด็กไม่เด็กแล้วนะเออ
คือตอนนี้เราเป็นหนุ่มแล้วถูก
อ่ะใช่ใช่ไม่เป็นน้องแล้ว
เออ
อ่ะ
ครับพี่แม็ก
เดี๋ยวขออีกเรื่องหนึ่งเนาะ
เอาดิ
อ่า
ครับผม
สัญญา
การลูก
แต่คนจับตามองว่าแบบเออยังไงอะไรอย่างเงี้ย
หมดสัญญาแล้ว
ผมฟังฝั่งไหนดี
ตอบเลยลูกตอบตรง
อันนี้อะไรลูกหมดสัญญา
อ่ะออกัสหมดสัญญา
กลาง
ไหมลูกอ่ะเขาถามกัน
ช่องสามนานหรือยังคะ
ออกัสอะครับ ไม่นานครับ
อ่า
หมาดหมาด ครับใช่
ไม่นานครึ่ง
เดือนไหน
คือเพิ่งหมดไปใช่ครับใช่
แสดงว่าเรื่องนี้ก็คือรับไว้ก่อนแล้ว ก่อนหมดสัญญาถูกไหม
อืมพอรู้แล้วครับว่ามีเรื่องนี้มาให้เรา คิดนะว่าจะยังไงต่อดีเราจะเลือกเดินทางไหนดีอะไรเงี้ย
อย่างตอนที่เราตัดสินใจมันคิดหนักไหมเพราะว่าจะต่อไม่ต่ออย่างเงี้ยเราส่วนตัวเรา
ใช่ใช่ ก็คิดหนักเหมือนกันนะเพราะว่า
จะยาก
กับช่องสามเนี่ยเราก็มีละครที่เพิ่งถ่ายจบไป ใช่ก็ยังมีต้องไปร่วมงานอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเรามาเล่นวายแล้วอย่างเงี้ย ถ้าเรายังเล่นละคร นุ
อ่า
ช่องอยู่อะไรเงี้ยมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนจะไม่อินกับตัวละคร
กลัวภาพกลัวภาพที่คนจะจำใช่ไหม
ใช่ เราก็เลยต้องเลือก
ใช่
ทางเดินของเราใช่ต้องเลือกทางหนึ่งใช่
ก็คือตรงนี้ใช้คำว่านักแสดงอิสระ
ก็
หรือว่ามีที่ไหนจีบไปหรือเปล่า
ที่นี่แหละครับ <laughs> กับซีรีส์เรื่องนี้แหละครับใช่ครับ
ไปที่นี่แหละ
อย่างนี้เรากดดันไหมคะเพราะว่าพอมีสังกัดเราอาจจะมีงานให้ตลอดแต่พอเรามาเป็นอิสระแล้วมันก็อาจจะต้องแบบในเรื่องของงานอาจจะไม่ได้มีแบบว่าตายตัวอะไรอย่างเงี้ย
จริงก็ไม่ได้กดดันนะเพราะว่าเรา ออกมาแล้วเราก็ได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้เลยใช่ครับก็เหมือนมีงานต่อ
ใช่ แล้วเราก็ไม่ได้ของเราก็จะไม่ได้ยึดติดขนาดนั้นก็ถ้าแบบว่ามีงานติดต่อเข้ามาเราก็รับได้ตลอด
ประมาณนั้น อ่า แล้วก็ตั้งใจไว้แล้วว่าถ้าจะเล่นสัก เรื่องหนึ่งก็คือจะเล่นเรื่องเดียวอะไรประมาณนั้นเพราะว่าเราอยากเต็มที่กับสักเรื่องหนึ่งใช่ถ้าเล่นหลายเรื่องแล้วมันโฟกัสไม่ถูกกลัวจะแบบ
ใช่ใช่
อยากได้คุณภาพมากกว่าใช่
แสดงว่าเราเลือกรับงานมากขึ้น
ก็พอสมควรครับเพราะว่าด้วยความที่พอเล่นหลายเรื่องเราแบบก็ โฟกัสไม่ถูกอ่ะด้วยความที่มันถ่ายหนักมากอะไรเงี้ยถ้าเราเล่นหลายเรื่องมันไม่ไหวเราเต็มที่กับเรื่องหนึ่งไม่ไหว
แสดงว่าถ้ามีเรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องวายอีกหรือเปล่า
ใช่ครับ อะไรนะครับ
ถ้าเป็นเรื่องต่อไปอะค่ะถ้ามีงานต่อไปอะมันก็จะเป็นซีรีส์วายอีกหรือเปล่าเพราะว่าเราก็กลัวคนไม่อินกับ
อ๋อ
กลับมาแล้วอะ
เรื่องราวที่จะตอบ
จริงๆให้เป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ไปมากกว่า
อ่า
เดี๋ยวจะเป็นกับแม็กต่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อ
ฮะ
เออ่
าซีซั่นสองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
ต้องติดตาม ใช่ใช่ต้องติด่ตาม
ใช
ของน้องแม็กอะน้องแม็กเป็นตอนนี้การทำงานอะ เราเป็นอิสระไหมหรือว่าเรา
ครับก็ตอนนี้ก็เนี่ยแหละฮะอยู่กับพี่ออกัสที่นี่แหละใช่ ก็อยู่ที่นี่แหละฮะ
<laughs> ครับ
ก็จะเป็นก็เหมือนที่พี่ออกัสบอกก็คือช่วงนี้ก็จะเราทุ่มเทเต็มที่ให้กับซีรีส์เรื่องนี้อยู่เพราะว่า
อืม
มันก็มีความคาดหวังสูงเนาะ
ใช่ครับ
ใช่มีความแบบหลายเสียงเข้ามาแบบมีความคาดหวังเยอะอะไรครับจากแฟนนิยายจากแฟนซีรีส์ original เขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากจะทำให้มันเต็มที่ที่สุดออกมาดีที่สุดครับ
ตอน trailer จะได้ดูกันเมื่อไหร่คะ
เรื่องนี้เหรอฮะก็น่าจะได้ดูปีหน้าเนี่ยแหละครับใช่
ใช่ครับเพราะเดี๋ยวก็อีกไม่นานก็จะเริ่มถ่ายแล้ว
ใช่ใช่
ใช่
มี fitting อะไรกันมา
ไปพอสมควรครับใช่ fitting ไปแล้ว
ใช่
ใช่ใช่
ฝากเลยค่ะ
อ่ะ ฝากพวกเราด้วยนะครับ
อะไรฮะอะไรฮะ
ฝาก fitting หน่อย
ฝากเลยฝากเลย
ใครดีใครดีใครดีเออ
ฝากเลย ฝากเลยครับฝากเลย
เอาพี่การก็ได้พี่การ
ครับ
ใจบัญชา
ครับผมก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่องนี้นะครับ Heroine นะครับก็รับรองว่าสนุกแน่นอนไม่ผิดหวังครับผมก็อยากให้ติดตามกันเยอะๆนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะ